ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะสามารถแบบสอบติด <laughs> จุฬาได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเกณฑ์การรับอะครับมันมีใช้คะแนนที่สูงมาก PAT 5ด้วยความหินของมันก็คือมันมีจำนวนข้อเยอะมากๆพอถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะบอกว่าทำไม่ค่อยทันกันเท่าไหร่ครับสวัสดีครับผมนายทัชนนท์ตันธิรัพย์พลชัยครับชื่อเล่นชื่อโอมครับเป็นเด็ก61นะครับปัจจุบันเป็นนิสิตคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่2ครับคะแนนที่ใช้เข้าคณะครุศาสตร์นะครับ O-NET กับ9สามัญภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมครับใช้ GAT ครับ PAT 5ตอนนั้นได้ GAT 236.67 ครับส่วน PAT 5ประมาณ180ครับ PAT 5ด้วยความหินของมันก็คือมันเป็นข้อสอบที่มีจำนวนข้อเยอะมากๆกว่า PAT ตัวอื่นเนี่ยครับ120 ข้อครับภายในเวลา 3 ชั่วโมงนะครับพอถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะบอกว่าทำไม่ค่อยทันกันเท่าไหร่ครับ part เชาวน์ปัญญาครับกินเวลามากครับเพราะว่าโจทย์ข้อหนึ่งมันจะยาวแล้วก็ต้องคิดแบบซับซ้อน part จริยธรรมอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นตัวอย่างเหตุการณ์ของแบบถ้าคุณเป็นครูแล้วเจอนักเรียนทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วคุณจะทำอย่างไรบ้างบางทีบางข้อผมรู้สึกว่ามันก็ต้องอาศัยแบบว่าประสบการณ์มาด้วยนอกจากจะแบบเอาเนื้อหาทางจริยธรรมอะไรเงี้ยครับมาบวกนะครับของ part มิติสัมพันธ์นะครับครูแหววเขาจะแบบเหมือนให้รูปมาแล้วถามว่ารูปต่อไปคือรูปอะไรเงี้ยครับแล้วมันไม่ได้บางทีมันไม่ได้เป็นแค่รูปเดียวครับมันเป็นรูปแบบซ้อนกันประมาณ3รูปเราก็ต้องคอยดูว่าแบบรูปนี้แบบเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วยังไงต่อครูแหววเขาก็จะให้เทคนิคที่แบบพาเราดูว่าตรงไหนที่แบบเป็นกุญแจที่ทำให้เรารู้ว่าแต่ละรูปมันเรียงกันแบบนี้ครับการเรียนวิชา PAT 5ที่เนี่ยครับครูแหววเขาก็สอนแบบใจเย็นนะครับไปช้าๆอะไรเงี้ยแบบว่าพยายามจะอธิบายแล้วก็โจทย์ที่ให้เลือกตอบเป็น choice เงี้ยครับครูแหววเขาก็จะแบบอธิบายไปทีละ choice เลยครับว่าทำไม choice นี้ถึงถูก choice นี้ถึงผิดตอนนั้นที่โอมเรียนกับครูแหววโอมรู้สึกว่าใช้ได้จริงครับเพราะว่าเขาทำให้โอมแบบทำข้อสอบทั้งหมดทันเวลาพอดีครับโอมคิดว่า PAT 5ครับสามารถอ่านเองได้ครับแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำก็คือคิดว่าลงติวดีกว่าติวจากคนที่เขามีประสบการณ์ด้วยแล้วทำให้เราเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งมากกว่าที่จะอ่านแค่ตัวอักษรเนี่ยครับช่วงที่ผมเริ่มเตรียมตัวอ่านหนังสือใช่ไหมครับก็เป็นช่วงม.5 เทอมปลายครับจนยาวไปจนม.6 แล้วก็จนสอบเลยครับ ก็หนักเขาตอนนั้นด้วยความที่ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าแต่ที่แน่นอนว่าเราอยากเป็นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเรียนไว้ทุกวิชาเลยเพราะว่าผมคิดในใจครับว่าถ้าคะแนนเราสูงเงี้ยเราก็สามารถเลือกอะไรก็ได้เงี้ยครับถ้าเราเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ม.4 ม.5 ใช่ไหมครับโอมคิดว่าเราจะสามารถมีโอกาสในการติดมหาลัยเพิ่มขึ้นได้ครับเพราะว่าสตาร์ทก่อนคนอื่นเราก็จะมีเวลาเก็บเนื้อหามากกว่าคนอื่นเริ่มเร็วได้เปรียบน้องๆนะม.ปลายนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกใช้วิธีการไหนที่ก็อยากฝากการติวออนไลน์ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายครับเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเลือกก็ได้ว่าจะต้องติวสดอย่างเดียวหรือว่าติวออนไลน์อย่างเดียวเราสามารถติวควบคู่กันไปก็ได้ครับในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ติวสดนะครับเราก็มาเรียนออนไลน์ครับมันก็เหมือนเป็นการทบทวนเราไปด้วยแล้วก็เหมือนใช้เวลาอย่างคุ้มค่าครับ
ติว PAT 5กับครูแหววและอีก 25 คอร์สได้ที่
OpenDurian TCAS บุฟเฟ่เนื้อหาเข้มข้นจัดเต็มมากกว่า 250 ชั่วโมง ติวที่ไหนก็ได้ ติวเมื่อไหร่ก็ได้ ติววิชาไหนก็ได้ ครบจบคุ้มสุดต้อง OpenDurian TCAS บุฟเฟ่ สมัครเลยที่ OpenDurian TCAS บุฟเฟ่